สวัสดีครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์กฤตินชุมแก้วครับอาจารย์สาขาวิชาอาหารและโภชนาการคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับวันนี้อาจารย์ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศครับของตำบลคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับอาจารย์จะมาปรุงรสตัวกล้วยฉาบนะครับวันนี้จะมีรสชาติที่มานำเสนอนะครับก็จะมีรสวิงแซบนะครับรสชีสแล้วก็รสสาหร่ายนะครับจะมี3รสชาตินะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวผงปรุงรสเนี่ยจะมีรสชาติหลากหลายมากๆเลยนะครับจะมีรสชาติอื่นๆด้วยครับมากมายเลยอย่างเช่นรสปาปริก้านะครับรสลาบรสต้มยำกุ้งนะครับเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้อาจารย์เลือกมา3รสชาตินะครับในวันนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับ อันนี้อาจารย์สาธิตตัวของรสชาติวิงแซบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับประมาณ100กรัมนะครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับที่เขาเรียกว่าผงเขย่าครับประมาณสัก 10-15 กรัมนะครับเราใส่ลงไปเลยนะฮะ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ ให้แน่นดีนะครับแล้วก็เขย่า นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ากล้วยเขย่านะครับเพราะว่าเกิดจากการเขย่าให้ตัวผงปรุงเนี่ยมันคลุกกับตัวกล้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ลักษณะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับตัวของผงปรุงรสก็จะเคลือบตัวกล้วยทั้งหมดนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของกล้วยกรอบผงปรุงเขย่านะครับ วันนี้ก็จะมี 3 รสชาติ รสวิงแซบนะครับ แล้วก็รสชีส แล้วก็รสสาหร่ายนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะที่ดีของกล้วยกรอบปรุงรสเขย่านะครับ ก็จะ กล้วยก็จะมีความกรอบนะครับ ไม่อมน้ำมัน แล้วก็ตัวผงปรุงเขย่านะครับ ก็จะมีการเคลือบติดกล้วยทั้งชิ้นนะครับ ทั่วทั้งชิ้น นะฮะ แล้วก็ทุกชิ้นครับ แล้วก็ ลักษณะของกล้วยกรอบผงปรุงเขย่านะครับ ก็คือกล้วยต้องไม่อมน้ำมันนะครับ แล้วก็ มีความกรอบ นะฮะ แล้วก็ตัว ผงปรุงต้องเคลือบติดกล้วยทุกชิ้นนะครับ เพราะว่าจะได้มีรสชาติที่สม่ำเสมอกันทุกๆชิ้นนะครับ รสชาติจะไม่เข้มข้นจนเกินไปนะครับ เพราะว่าจะสามารถทำให้รับประทานได้เรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณทางโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศครับ ที่ได้เชิญอาจารย์มาเป็นวิทยากรในวันนี้ครับ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับ ให้มาซื้อสินค้าแล้วก็อุดหนุนสินค้าของกลุ่มแม่บ้านหมู่ 9 นะครับตำบลคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีครับ รับรองครับ อร่อยเด็ดแน่นอนครับ ขอบคุณครับ